มาครับ วันนี้จะพามาเย็บกระสอบข้าว มีลูกค้ากระสอบข้าว นี่นะ ที่นี่เย็บแล้วหลายคนว่ามันแกะยาก เปิดยาก แล้วผมจะมาแนะนำวิธีการเนาะนี่ เบิ่งตะเข็บ ตะเข็บข้างนี้มันจะหลายนี่ เข้ามาเบิ่งเด้อ นี่ข้างนี้มันจะหลาย หลายตะเข็บ ข้างนี้มันตะเข็บเดียว วิธีการมันก็เลยหันทางนี้มาหาเจ้าของ หันมาทางเจ้าของแล้วก็จำมุมทางขวามือ นี่วิธีการมัน จำมุมขวามือ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก ก็ดึง เอาคือยากแล้วบัด มันจะมีปมกันอยู่หน่อยนึง นี่ มันจะออกโดยง่าย ถ้าไปเฮ็ดข้างทางซ้ายนี่ ข้างทางนี้มันสิออกยาก นี่คือเทคนิควิธีการนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ